ครับ
เอ๊ะเราไม่ได้เลือกสมาชิกอบตกันมากี่ปีแล้วคะท่านเลขา
โอ้นานมากเจ็ดเจ็ดแปดปีได้แล้วครับผม
แปดปีที่ว่างเว้นห่างหายกันมาทีนี้อยากจะให้ท่านเลขาให้ความรู้ความกระจ่างหน่อยว่าตำแหน่งเนี้ยท้องถิ่นตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงประชาชนทำไมจะต้องไปใช้สิทธิ์
ฮะ
ให้ความสำคัญกับตรงเนี้ยคะ
ครับคือเอ่อความสำคัญนะครับเพราะว่าอบตเนี่ยนะครับก็ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับที่ตำบลมากที่สุดนะครับแต่ละตำบลที่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในการในการที่จะมีองค์กรเข้ามาจัดการไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสาธารณะต่างๆนะครับไม่ว่าทางบกทางน้ำตัวนี้มีน้ำท่วมมีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อใกล้ชิดกับประชาชนรวมถึงรวมถึงในในแง่ของตัวบุคคลก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องคนชราด้วยเด็กด้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆที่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 ขอบเขตของกฎหมายกำหนดไว้ให้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหน่วยที่มีความสำคัญและใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดเลยครับ
อืมค่ะเราไม่ได้เลือกมีไม่ได้เลือกตั้งกันมาแปดปีทีนี้วันนี้เริ่มรับสมัครวันแรกนะคะ ท่านเลขาเป็นยังไงบ้างคะภาพรวมของวันนี้ค่ะ
ครับเท่าที่ได้รับรายงานมานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีอยู่สองสถานการณ์นะครับนอกจากจะรับสมัครแล้วยังมีสถานการณ์น้ำท่วมบางพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่
สถานการณ์โควิดด้วยนะครับซึ่งซึ่งเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้มีการเตรียมการรองรับสถานการณ์ไว้แล้วด้วยครับผมครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
โดยเฉพาะ ค่ะโดยเฉพาะโควิดนี่ต้องถามเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข้อสงสัยกันอยู่นะคะมีข่าวแล้วประชาชนอาจจะสับสนว่าตกลงเนี่ยคน คือคนที่ติดโควิดหรือสถานการณ์โควิดเนี่ย ทางกกต.ดูแลการรับสมัครเลือกตั้งอย่างไรและถ้าคนที่ติดโควิดจะลงมาสมัครรับเลือกตั้งได้หรือเปล่า
ครับ ในส่วนที่คนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วรับรับการรักษาอยู่อย่างนี้คงจะออกมาสมัครไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ในที่แพทย์ก็คงไม่ให้ออกมานะครับ
ค่ะ
สมมติว่าอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับในการที่รักษาอยู่ครับก็คงออกมาไม่ได้แน่นะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเลือกตั้งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือในการเลือกตั้งเทศบาลนะครับถ้าท่านสังเกตได้ดีที่หน่วยเลือกตั้งนะครับจะมีช่องทางพิเศษ
อ๋อค่ะ
สำหรับคนที่ที่ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงเช่น มาที่ถึงหน้าหน่วยแล้วเนี่ยนะครับวัดอุณหภูมิ ของร่างกาย สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปปุ๊บถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงครับเขาก็จะให้นั่งพักแป๊บนึงแล้วก็วัดอีกทีสามสิบเจ็ดจุดห้าอยู่ก็ไปใช้ช่องทางพิเศษนะครับในการที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งในช่องทางพิเศษก็คือไม่ให้ปะปนกับกับหน่วยเลือกตั้งปกติครับผม
อืม ค่ะก็คือ
นะครับที่คือการป้องกันครับผมครับ
อ๋อเป็นการคัดกรองก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับผม
แต่ก็อย่างที่ว่านั่นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีทางทราบได้ว่าใครติดไม่ติดมาถูกไหมคะคือจะ
ใช่ครับ
มันมันก็ยากเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ห้ามใช่ไหมคือมันไม่ได้มีประกาศห้ามว่าคนติดโควิดห้ามสมัครอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับในกฎหมายพรบเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับไม่ได้กำหนด ลักษณะต้องห้ามว่าคนที่ติดโควิดจะสมัครไม่ได้ครับอันนี้อันที่สองก็คือเราก็ไม่รู้ว่าใครใครใครว่าติดบ้างครับครับผม
อืม ค่ะ ก็ทำได้ดีก็คือว่าคัดกรอง
อ่า ก็ใช้วิธีการป้องกันคัดกรองแล้วก็ป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อนะครับ
อัน คือ คือเรื่องนี้เนี่ยหมายรวมไปถึงผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่คนที่จะมารับสมัครถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ คือ
อืม
เอ่อในในในหน่วยที่รับสมัครณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ทางกกต.ก็ได้มีหนังสือเวียนออกไปนะครับว่าให้จัดไว้ช่องทางพิเศษสำหรับคนที่กลุ่มเสี่ยงนะครับที่อาจจะเป็นโควิดนะก็คือให้ไปรับสมัครอีกช่องทางหนึ่งเหมือนหน่วยเลือกตั้งที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับบางที่นะครับเมื่อเช้าถ่ายรูปมานะครับใส่ชุด
อืม ค่ะเป็นยังไงคะ
ใส่ชุด พี พี อี ครับคณะกรรมการรับสมัครครับ
อ๋อ หมายถึงใส่ชุด พี พี อี มา มาลงรับ
ไม่ใช่ครับมารับรับสมัครครับ
มารับสมัครอ๋อ
ช่องทางพิเศษนะครับใส่ชุด พี พี อี ก็มีนะครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ที่ ถ่ายรูปส่งมาให้ครับ
อ่า ค่ะ ทีนี้เนี่ยมัน
วิธีการป้องกันเต็มที่
อ๋อ ค่ะ ผู้ที่ติดเชื้อ แล้วถ้าเกิด แหม ตั้งอกตั้งใจมาเกือบแปดปีแล้วเนี่ย อยากจะสมัคร ตรงนี้จะมีช่องให้พวกเขาเหล่านี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็คือคือคือหน่วยรับสมัครนะครับบุคคลที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสมมุติว่าวันนี้นะครับไปสมัครนะ
อืม
ก็ต้องผ่านผ่านการคัดกรองในเบื้องต้นนะครับอาจจะมีเจ้าอสมยืนอยู่หน้าหน่วยแล้วพอตรวจวัดอุณหภูมินะครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับถ้าอุณหภูมิปกติแล้วก็ให้สมัครช่องทางปกติแต่ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับอันที่สองก็คือต้องต้องมีจุดจุดให้มีเจลล้างมือด้วยนะครับก็คือต้องทำอย่างนั้นตลอดตลอดนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้าไปสมัครนะครับ คือวิธีการป้องกันก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและมีการล้างล้างมือนะครับรักษาระยะห่างครับคือที่ที่ที่มาตรการที่กำหนดไว้นะครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้เราไม่ได้มีประกาศว่าห้ามมาสมัคร แต่ว่าเราใช้วิธีการคัดกรองอย่างนี้ถูกไหมคะ เข้าใจถูกไหมคะ
ต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าประกาศไม่รับสมัครไม่ได้ครับคือคือเอ่อ
อืม เกินอำนาจหน้าที่ไหมคะ
เอ่อ เกินหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นโควิดบ้างด้วยครับ ที่ที่หน้าที่กลุ่มที่รับสมัครครับที่ที่ที่ทำการอบตต่างๆครับ
อืม
คือเดินขึ้นมาปัจจุบันนี้เราเดินไปเดินห้างอะไรเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นโควิดบ้างนะครับเราก็ใช้วิธีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับรักษาระยะห่างเอาและล้างมือบ่อยๆใช่ไหมครับครับลักษณะเดียวกันใช้มาตรการอันนี้นะครับในการป้องกันด้วยนะครับแต่ในการที่จะไปออกประกาศว่าห้ามห้ามคนที่เป็นโควิดมาสมัครนี่ก็คงคงทำไม่ได้นะครับในแง่ของกฎหมายและในแง่ของข้อเท็จจริงด้วยครับ
ค่ะ อืม
คือเราไม่ทราบครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ คือถ้าสมมุติเขามาถึงแล้ว แล้วเขาบอกว่าเออเขาเขาติดโควิดแต่มาถึงหน้างาน แล้วก็ต้องออกไปช่องพิเศษกันไปใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุด
เขา
พี พี อี รอ
เอ่อมีเจ้าหน้าที่ที่ที่ช่องทางพิเศษครับบางที่ก็ไม่ใส่บางที่ใช้ใช้มาแค่มาตรการสวมหน้ากากอนามัยใส่ถุงมือรักษาระยะห่างล้างมือตลอดเวลานี้ก็โอเคครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็
อัน อันนี้อย่างเมื่อกี้นี่คือถามเผื่อว่าสมมติมันเกิดเคสขึ้นว่ามาถึงแล้วยอมรับแหละว่าเป็นโควิดแต่อยากสมัครอย่างเงี้ย
ที่จะ <laughs> ตรงนี้ก็คงคงต้องไปดูที่หน้าหน้างานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็ดูข้อกฎหมายครับ ว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามนี่ฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ลักษณะต้องห้ามไม่ได้เขียนไว้นะ
ค่ะลักษณะต้องห้ามของเรานี่พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
มีอะไรบ้างคร่าวๆคะ
ครับลักษณะต้องห้ามก็คือเคย เอ่อเคยได้รับโทษจำคุกพ้นโทษจำคุกมาไม่ถึงห้าปีอย่างเงี้ยครับ
อืม
เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่า ว่าว่ากระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์โดยทุจริตเช่นลักวิ่งชิงปล้นฉ้อโกงนะครับหรือการพนันก็คือในลักษณะที่เป็นเจ้ามือนะครับ
อืม
แล้วก็การค้ามนุษย์อะไรต่างๆนะครับลักษณะต้องห้ามนะครับแล้วก็ไม่เคยถูกพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะถูกให้ออก
อ๋อ
เพราะเหตุทุจริตนะฮะอะไรต่างๆพวกนี้ครับเจอค่อนข้างจะเยอะครับมีมีตั้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
หกลักษณะ
อ่า อันนี้
ครับ
อันนี้สถานการณ์โควิดแล้วน้ำท่วมนี่ยังไงดีคะ เราจะจัดการในส่วนรับสมัครแล้วการเลือกตั้งยังไงคะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงรับสมัครกันนะคะ
เออ ครับผมเอ่อกรณีน้ำท่วมเนี่ยนะครับเราก็คอยติดตามอยู่ตลอดจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยนะครับเขาก็เอ่อในในในกฎหมายก็ก็จะเขียนไว้แล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับย้ายหน่วยได้อะไรด้วยแต่วันรับสมัครเนี่ยนะครับเข้าใจว่าไม่เกิดปัญหาเลยนะครับเพราะว่าเราก็ฟังอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วรับสมัครไม่ได้หรือไม่ก็
อืม
คอยเช็คตลอดนะครับก็ยังไม่ได้รับรายงานครับอย่าลืมว่าเลือกตั้งครั้งนี้ ห้าพันสามร้อย แห่งนะครับ
ค่ะ
อบตนะครับ ห้าพันสามร้อย อบต เราเราคงไม่สามารถจะไปเช็คได้ทุกอบตโทรไปเช็คได้อะไรได้ครับเราก็รอรอฟังรายงานนะครับจากผอ.กกต.จังหวัดนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เกี่ยวกับน้ำท่วมอันนี้เข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็ ทางอบตแต่ละอบตมีปลัดอบตเนี่ยนะครับเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับเขาก็คงแก้ปัญหาของเขาได้นะครับโดยโดยที่ไม่ต้อง รายงานเข้ามาเพื่อให้กกต.กำหนดอะไรใหม่ตามกฎหมายครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รับทราบปัญหาครับ
ตอน อ๋อ ยังไม่มีปัญหา แล้ววันเลือกตั้งเนี่ยค่ะ มีการวางแผนกันยังไง แพลน บี ไหมคะ เกิดว่าน้ำมาหรือจะต้องทำยังไงต่อ
ครับในวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะมีกฎหมายนะครับถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรต่างๆน้ำท่วมหรืออะไรเกิดมันไม่ได้เนี่ยนะครับก็ก็ก็เขาก็อาจจะต้องย้ายหน่วยหรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็กำหนดวัน ยุติงดงดการเลือกตั้งแล้วก็ไปกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้นะครับโดยประกาศให้ทราบนะครับในกฎหมายจะมีเขียนรองรับไว้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ งั้นมาดูไทม์ไลน์กันดีกว่านะคะ วันนี้วันเริ่มรับสมัคร แล้วเวลา เอ่อ ขั้นตอนต่อๆไปนี่มีวันไหนทำอะไรกันบ้างคะ
ครับเอ่อวันรับสมัครเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่วันนี้วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้าครับ
สิบเอ็ด ค่ะ
ครับไม่ส่วนใหญ่ก็เอ่อไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับอย่าลืมว่าวันที่สิบสามวันหยุดนะครับก็คงรับสมัครด้วยนะครับห้าวันครับ
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะสมัครที่ที่ทำการอบตนะครับห้องประชุมอบตส่วนใหญ่อบตก็จะมีที่ทำการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อสมัครเสร็จนะครับวันที่สิบห้าเสร็จนะครับเอ่อ คณะกรรมการที่รับสมัครเนี่ยครับก็จะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองตุลาครับก็จะประกาศรายชื่อ
อืม
ครับ
ค่ะ
วันศุกร์ที่ยี่สิบสองประกาศรายชื่อผู้สมัครครับ อันนี้
ค่ะ
ประกาศรายชื่อถ้าเขาไปตรวจสอบว่ามีลักษณะต้องห้ามอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับเขาถ้าเกิดไม่มีชื่อประกาศเป็นผู้สมัครเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถร้องคัดค้านต่อที่สำนักงานกกตจังหวัดได้นะครับ
อืม
ภายในวันที่ยี่สิบห้าตุลาครับ
ค่ะ
ภายในสามวันต้องยื่นคัดค้านเลยนะครับเพราะว่ามันยิ่งใกล้วันเลือกตั้งก็ไม่มีชื่อผู้สมัครจะไปหาเสียงไปอะไรมันก็คือคืออาจจะมีมัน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 อาจจะไม่ชอบด้วยนะครับเขาก็ยื่นนะครับก็กรณีนี้ครับกกตก็ต้องเป็นผู้ชี้ขาดนะครับว่าว่าเขาเป็นผู้สมัครขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามหรือไม่ครับนี่ครับประเด็นนี้สำคัญครับครับ
อืม ค่ะ ก็คือว่าถ้าประกาศมาแล้วไม่มีชื่อ ก็ต้องไปยื่นคัดค้าน ใช่ไหมคะภายใน
ครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายนะครับกรณีนี้แหละครับที่ประชาสัมพันธ์
ยี่สิบห้าตุลาอืม
ครับเราจะประชาสัมพันธ์นะครับคนที่ไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยนะครับอย่ามาสมัครครับ สมมุติว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นการยืนยันว่าตรวจพบแล้วว่าเขามีลักษณะต้องห้ามตรงนี้แหละครับกฎหมายก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าว่าว่าต้องถูกดำเนินคดีอาญาครับ
อ๋อรู้ตัวอยู่แล้ว
เพราะรู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครครับไม่มีโทษจำคุกด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้ววัน เอ่อ วันเลือกตั้งสุดท้าย ยี่สิบแปด พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ใช่ครับจนกระทั่งถึงวันวันวันเลือกตั้งก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกายนครับ
อืม ค่ะ ส่วนผู้ที่จะไป เลือกตั้งเนี่ย คน เอ่อ ประชาชนในพื้นที่มีการประกาศรายชื่อวันไหนคะ
ครับกรณีผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็คือ เอ่อวันที่ วันที่วันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะปิดประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับ ไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
สองพฤศจิกายน
ครับผม
อืม
ประกาศไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
โดยที่มีก็มีการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับมีประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งด้วยนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ต้องไปตรวจดูรายชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับหน่วยเลือกตั้งก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับส่วนใหญ่นะครับไปดูนะครับว่ามีรายชื่อหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามครับทางกกตก็จะส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านครับไปที่บ้านที่ท่านมีมีตามเลขที่บ้านนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าในบ้านนี้ มีใครบ้างเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งอบตในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เราเปิดดูครับ ถ้าเกิดมีชื่อครบถ้วนก็ไม่เป็นไรครับไม่มีชื่อเกินขึ้นมาหรือชื่อขาดนะครับถ้าชื่อเกินชื่อขาดต้องรีบแจ้งนะครับครับผม
ค่ะ แล้วก็มีวันที่เป็นวันยื่นคัดค้านคำร้องการคัดค้านการรับสมัครด้วยใช่ไหมคะ ขยายสักนิดนึงได้ไหมมันคืออะไรคะ
ครับวันวันที่ยื่น เอ่อ เพิ่มชื่อถอนชื่อนะครับวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกากรณีนี้แหละครับกรณีชื่อเกิน
ค่ะ
หรือกรณีที่ชื่อขาดนะครับก็ต้องไปแจ้งที่สำนักงานทะเบียนนะครับว่าในท้องที่นะครับอาจจะเป็นอำเภอ
อืม ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ที่ที่อำเภอครับว่าเอ๊ะมีมีมันขาดไปนะคนนี้อายุสิบแปดปี
ค่ะ
นับถึงวันเลือกตั้งแล้วทำไมไม่มีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับ
ค่ะ
ทางที่หรือว่า คนนี้ชื่อเกินมาได้ยังไงเนี่ย หรือว่าเอ๊ะคนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับมีชื่อมีชื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ไปแจ้งด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งซึ่งซึ่งมันมันมันเกินขึ้นมานะครับก็คือไปแจ้งวันที่สิบเจ็ดภายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับว่ามีชื่อหรือไม่มีชื่ออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ การเลือกตั้งครั้งนี้นี่ถ้าเทียบกับเมื่อช่วง แปด ปีก่อนนี่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอยากจะเน้นย้ำให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบบ้างไหมคะ ท่านเลขา
เอ่อในการเลือกตั้งล่าสุดก็การเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับซึ่งเป็นคนละเขตกับ กับอบตนะครับก็คือถ้าเกิดอบตก็คงในครั้งนี้ก็คือที่เลือกตั้งสุดท้ายของอบตก็คือเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ลักษณะของการเลือกก็ก็ก็เหมือนเดิมครับบัตรเลือกตั้งสองใบครับใบแรกก็คือเลือกตั้งนายก อีกใบนึงก็คือเลือกตั้งสมาชิกครับ
สมาชิก อ๋อ ค่ะ อ่ะ อยากจะเชิญชวนยังไงส่งท้ายไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละ ท้องท้องที่เนี่ยนะครับก็ถ้าท่านมีสิทธิเลือกตั้งขอให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือเอ่อเลือกคนดีมาทำหน้าที่บริหารอย่าลืมครับว่าหน้าที่ของอบต.ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือสมาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับใกล้ชิดกับท่านมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเขาต้องมาดูแลสารทุกข์สุขดิบของท่านในเขตตำบลหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือกคนที่มาทำงานแทนเราครับอย่าไปเห็นแก่อามิสสินจ้างอะไรต่างๆการซื้อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านเลขากกต.คะ เดี๋ยวมีโอกาสเรียนเชิญพูดคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมานะคะ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง